อะไรที่มันกระทบกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะฮะผมเชื่อว่าทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรค เพื่อไทยหรือคณะรัฐบาลเราเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรเราตัดสินใจเพื่อประชาชน นะครับ
เข้าสู่วงรอบ 8 เดือนในการทำงานของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ถึงแม้เบื้องหน้าบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้ ต่างฝ่ายยังเหนียวแน่นในภาพรวม 315 เสียงก็ตาม แต่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วยังพบว่ายังมีคลื่นใต้น้ำอีกหลายลูกที่รอก่อตัวเกิดขึ้น โดยเฉพาะจังหวะการขบเหลี่ยมระหว่างพรรคอันดับหนึ่งอย่างพรรคเพื่อไทย และพรรคอันดับสองอย่างพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะสถานการณ์ศึกกัญชาภายหลังเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายในวงประชุมหารือการแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยนายกรัฐมนตรีขอให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งแก้ไขประกาศกระทรวงเพื่อให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดประเภท 5 และขีดเส้นตายให้ดำเนินการแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ในเรื่องนี้เองทำให้อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งมีนโยบายปลดล็อกกัญชาในรัฐบาลที่แล้วถูกโฟกัสจากหลายฝ่ายทันทีว่าจะแสดงท่าทีอย่างไรภายหลังไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขในรัฐบาลชุดนี้แต่หลายวันที่ผ่านมากลับปรากฏวิวาทะทางการเมืองระหว่างแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ตอบโต้กันไปมาไม่ว่าจะเป็นสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขซึ่งเคยแสดงความคิดเห็นให้มีการปลดล็อกกัญชาในสมัยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่มาถึงขณะนี้สมศักดิ์ได้ออกมาอธิบายว่าเป็นการรักษามารยาทในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนั้นแต่ในเวลานี้เวลาผ่านไป4 ปีทำให้ต้องพิจารณาข้อมูลใหม่อีกครั้งแต่กลับเป็นฝั่งอนุทินที่ออกมาตอบโต้ทันทีในประโยคที่ว่ารักษามารยาทแต่ก็ต้องรักษากฎหมายและประโยชน์ของประชาชนด้วยขณะเดียวกันก่อนหน้านี้อนุทินยังเคยส่งสัญญาณไปถึงพรรคการเมืองอื่นที่แสดงความคิดเห็นให้นำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดว่าแล้วแต่นโยบายของพรรคการเมืองอื่นแต่ก็ไม่ใช่นโยบายของพรรคภูมิใจไทยนอกจากนี้ยังมีประเด็นที่หลายฝ่ายจับตาไปที่การปรับครม.ในครั้งที่ผ่านมาถึงแม้จะไม่มีแรงกระเพื่อมไปถึงพรรคภูมิใจไทยแต่เมื่อไล่ลึกลงไปในระดับหน่วยงานอาจสะท้อนเกมวัดพลังอยู่ลึกๆได้เช่นกันเพราะอย่างล่าสุดกรณีลาออกจากสมาชิกพรรคภูมิใจไทยของมนัญญาไทยเศรษฐ์น้องสาวชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยซึ่งเรื่องนี้เองที่ชาดายอมรับว่ามนัญญา ได้ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคภูมิใจไทยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ โดยสาเหตุการลาออก เนื่องจากเคยตั้งใจจะไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย แต่เมื่อกรมการพัฒนาชุมชนอยู่ในกำกับของเกรียงกันตินัน รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเป็นผู้ดูแล ทำให้พรรคภูมิใจไทยจึงต้องถอยออกมาและหากย้อนกลับไปในครม.เศรษฐาหนึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเกรียงถือเป็นรัฐมนตรีในโควต้าพรรคเพื่อไทยเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับมอบหมายให้คุมหนึ่งกรม คือกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.แต่ที่ผ่านมาหลายฝ่ายมองว่ากรมปภ.เหมือนจะอยู่ในกลุ่มหน่วยงานระดับเกรด A แต่ในเนื้องานยังแตกต่างกับหน่วยงานอื่นในกระทรวงมหาดไทยพอสมควร โดยเฉพาะการทำงานของเกรียงเคยถูกจัดอยู่ในกลุ่มเป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมแต่แล้วก็ยังเป็นเกรียงที่ยังมีชื่อในครม.ชุดใหม่ต่อไป พร้อมทั้งได้กำกับดูแลหน่วยงานใหม่อย่างกรมการพัฒนาชุมชน ประเด็นนี้เองที่หลายฝ่ายจับตาว่าการลาออกจากสมาชิกพรรคภูมิใจไทยของมนัญญาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในกระทรวงมหาดไทยระหว่างพรรคแค่ไหน ดังนั้นหากจับสัญญาณพรรคร่วมรัฐบาลเวลานี้หลายฝ่ายก็มองว่าอาจไม่ถึงขั้นเปิดศึกลามไปถึงขั้นแตกหักก็ตาม แต่ก็ใช่ว่าคลื่นลมภายในรัฐบาลจะสงบราบรื่นต่อไป เมื่อชนวนความขัดแย้งเริ่มก่อตัวขึ้นทุกนาทีเช่นกัน